เป็นไงพูดถึงกำพรูพหน่อยอบ,บอกวคูณกำพรูรัชนีแฟนเอฟซีคูณอยู่ที่นี่นะคะอบ,บอกเรฟบอกพี่กำพรูดิบอกพี่กำพรูพดดพรัชนีดิว่าไอเรฟยูดูทุกวันเลยเ <love> รฟยูทุกวัน,ท,วนทุกวันเลยร้องไห้เห็นทุกวันร้องไห้ตามทุกวันเลย<ม>ต้อนอะไรคะเนี่ยต้นดอกพุทธดอกพุทธเหรอมีกลิ่นหอมไหม ต้องตอนเช้าอ่ะดมดมดิหอมตอนตอนเช้าหดนดนเหรอใช่ด้ยยวยนะใชไม่ใช่ดอกมะลิชัดเจียวถ่ายรูปไม่ใช่นั่นไม่ใช่ดอกมะลิแนนแนนเย็นอยู่ชั้นไหนเนี่ยขึ้นมหกแล้วเดี๋ยวเธอไปทำงานที่ไหนเสร็จไม่ทำงานแล้วเหรอกำลังไปเริ่มชิ่นใหม่กำลังเริ่มชิ่นใหม่เหมือนกันดีดีดีไปอุ้ม,มนลนะที่ไหนตรงสะตรงข้ามเพนท่านอ่าพอหมดร้านเลย เพิ่งเริ่มเปิดเพิ่งเริ่มเปิดเพิ่งเริ่มเปิดน่าจะบรรยากาศดีมาร่วมแฮปปี้เบรัเดย์น้องนิ่งฟานช้างลูกสาวอาจารย์ฉมีนะเราอยู่กันที่บ้านสวนนะครับเสียนะเจ้าของวันเกิดวะของวันเกิดเามาแล้วเจ้าของมันเกิดถ่เจ้าของวันเกิดแล้ว จะเอาเกิดเสื้อดำอนนี้อันนี้ผู้ร่วมงานมันเกิดตอนนี้กําลังเก็บกวาอยู่อากบาทอู้เสียยวเี่ยเแล้ว <c oughs> อากาศเย็นสบายครับบ้านสวนกาไร่ แก้แกข้างทางหน้าี4นะใหญ่มากครับเก้าไรคนเก่าแก่นะเสรษทีรักสีขอให้มีความสุข Happy Birthday น้องนิงปานชา้างบายครับ